ช่อง Aidea Lab สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อด้วย EP 2 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ ทำออกแบบตัว Insert Ceramic นะครับ เข้าไปที่หน้าพัตเตอร์นะครับ เราก็จะมาทำต่อจากงานครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ครั้งที่แล้วเราได้ prompt เราก็ให้เขียนการรีวิวเบื้องต้นสำหรับการทำตัวพัตเตอร์ไปบ้างแล้วนะครับ ถ้าฟังต่อกันมา ตอนนี้เราก็จะ อยากให้ เน้น EP นี้ก็จะเน้นไปที่ตัว insert ที่เป็นเนื้อเซรามิกที่เข้าไปอยู่ใน ตัว putter face นะครับ หรือหน้าพัตเตอร์นะครับ พัตเตอร์ที่ดี เดี๋ยวเราถามต่อเน้นไปเลยนะครับ putter face ที่ดี มี กี่แบบ เขาก็จะตอบมาก็อยู่ที่ มีกี่แบบนะครับ ตอนนี้เราก็จะแบบฝังโพลิเมอร์นะครับ อันนี้เราก็เข้าใจ นะครับ หรือเป็นแบบหน้ามิวก็คือหมายว่าเป็นโลหะชิ้นเดียวแล้วก็ มีการกลึงนะครับ ยี่ห้อแพงๆ พวก Scotty Cameron นะครับ ก็ใช้ แล้วก็พัตเตอร์ที่เป็นแบบร่อง อันนี้ก็ มีหลายแบบนะครับ โอเค นี่เราก็จะไปที่ตัว insert เลย ลักษณะร่อง อันนี้ตัวแบบมันละ ลักษณะ ร่อง ที่ดี คือ ดูลักษณะร่องเพื่อจะให้ได้ รูปแบบของร่องที่ ดีที่สุดที่เราจะออกแบบได้ ก็จะมีร่องตัว U ตัว V แบบเฉียง นะครับ ก็จะมียี่ห้อต่างๆ รูปทรงของร่อง ความลึก ความกว้าง มีผลนะครับ การกระจายร่อง ช่วย นำ เนี่ยคุณสมบัติ เด่น มาสร้าง แนวคิด ในการออกแบบ หน้าพัต เตอร์ รุ่นใหม่ เดี๋ยวเราก็จะไม่ให้ซ้ำนะครับ พยายามจะไม่ให้เขา ทำซ้ำเราก็พยายามที่จะให้เขาออกแบบ หา ตอนนี้เขาก็จะพันๆไปกับตัววัสดุ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราฟันธงแล้วว่าเราจะใช้เนื้อเซรามิกนะครับ ยังไม่ได้ข้อสรุป ผมมีหลายรูปแบบ เอาขอสักหนึ่งแนวคิด ที่ดีที่สุด อ๋ออันนี้เป็นแบบ ลองปรับได้ โอ้โห ถ้าเป็นเซรามิกจะทำไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องอาจจะขอแก้พร้อมตรงนี้ อ้าวเดี๋ยวตัวแก้ไขไม่ขึ้น โอเค สรุป เลือก ลักษณะ ร่องที่ ดีที่สุด และเหมาะ สมกับ หน้า พัตเตอร์ที่ ใช้ เนื้อเซรามิก โอเค อันนี้น่าจะเอามาปรับได้กับเนื้อเซรามิกได้นะครับ อันนี้เป็นร่องตัว V โอเค เดี๋ยวตัวร่องเดี๋ยวเราจะเปิด กว้างๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะมา ปรับกันอีกที จริงๆอยากให้ออกแบบ เป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ โอเค รูปแบบร่องมีตัว U shape มี V shape นะครับเบื้องต้น อยากให้ ค้นหา แนวคิดใหม่ๆ ที่นำรูปร่าง สัตว์ หรือ วัสดุ ของใช้ ที่สอดคล้อง กับ แนวทางการออกแบบ เพื่อ ให้มีความ เด่น แตกต่าง อันนี้เราก็จะพยายามจะคุยไปในทางที่ว่า อาจจะ มีแนวคิดอื่นอีกไหมที่จะช่วยทำให้ นั้นหน้าพัตเตอร์นั้นมีความ แปลกแตกต่าง โอเคเราได้ละนะครับ ตอนนี้อันนี้เฉพาะตัวหน้าเราอาจจะใช้แนวคิดพวกนี้เข้ามาผสมนะครับ ในการออกแบบ หน้าพัตเตอร์เขาเรียกว่าร่องลักษณะร่องมันอาจจะใช้ จากหนวดปลาหมึกนะอันนี้เดี๋ยวเราจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะ แล้วก็เป็น shark bite เป็นแนวคิดจากฟันฉลามอันนี้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นนะพวกจากรังผึ้งพวกนี้ครับ จะเอามาใช้ในการ โฆษณาถ้าเกิดออก เป็นสินค้าออกมาได้จริงๆ ก็จะสร้างเป็นแนวคิดโอเค ดีสุดก็คือเป็น falcon เนี่ยร่องกรงเล็บเหยี่ยวนะอันนี้ก็อาจจะให้เป็น Falcon Strike หน้าตั้งชื่อมาเรียบร้อย โอเค เรื่องของลักษณะร่องตามไอเดียของเราเรียบร้อยละ ไปต่อครับ ตัว ขนาด น้ำหนัก ความกว้าง หนา ยาว สูง ที่ดี เหมาะสม กับ นี่ Falcon Strike แน่ กับ Falcon Strike เป็น เท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาลอง gen ภาพมาเฉพาะตัวหน้าพัตเตอร์เนี่ย เขาบอกว่าหน้ากว้างเนี่ยประมาณ 10 มิลก็คือ 10 เซนนะเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยของหน้ามันก็ประมาณ 22 มิลก็ประมาณ 2 เซน หนา 4-5 นี่ก็ โอเคนะครับ แล้วก็ขนาด หัวพัตเตอร์นี้เดี๋ยวเราก็ว่าอีกทีเราหน้าพัตเตอร์ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวให้เขา gen ลองของช่วย gen เดี๋ยววัสดุเรายังอาจจะยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เขาสรุปขนาดมานะครับ อันนี้ขอ จาก แนวคิด โอเค Falcon Strike ช่วยสร้าง ภาพ หน้าเฉพาะ Putter Face เดี๋ยวเราอาจจะดูไว้ก่อนนะ ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพว่าหน้าพัตเตอร์เป็นภาพแบบไหน เราก็อาจจะต้อง มีภาพตัวอย่างให้เขาดู แต่ว่าตอนนี้เอาใช้เป็น ให้เขา gen ภาพออกมาก่อนตามที่เขามีข้อมูลนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่หน้าพัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรา อาจจะ พัตไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย <coughs> นะครับโอเค เราให้เขา สร้าง ภาพเฉพาะ ส่วน ด้านหน้า ของ แผ่น หน้าพัตเตอร์พอนะครับ สร้างเฉพาะส่วน ของ ด้านหน้าของแผ่นพัตเตอร์ ไม่ต้องมีหัว พัตเตอร์ลองดูนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราได้ลักษณะการออกแบบร่องแล้ว แล้วก็ขนาดของตัว insert ที่จะเข้าไปประกอบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องวัสดุกันนะครับว่า เขาจะแนะนำวัสดุอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็ยังยึดเรื่องของตัวพัตเตอร์ไปก่อน อันนี้ก็ให้เขาคิดไปก่อน เดี๋ยวเรา ยังทำจริงค่อยมาดูกันอีกทีเรื่องของ ตัวขนาดสัดส่วนนะครับ ตอนนี้เราอยากได้สูตร ส่วน ผสม วัสดุ เซรามิก ที่เหมาะสม กับแนวคิดนี้ ควรใช้อะไร โอ้นะครับ Falcon Strike นะครับ โอเค เขาก็มีกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้นให้ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าที่แนะนำจะเป็นอลูมินาเซรามิกผสมไทเทเนียมนะครับ เป็นแบบคอมโพสิต ก็คิดว่าอาจจะยากเพราะว่าที่ ของเราจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราดูฟังเขาไปก่อน เท่าที่เรามีเราจะมีตัวอลูมินานะครับ อลูมินา แล้วก็มี เขาหรือ ตัวนี้ แล้วก็ อาจจะอลูมินาซิลิคอนนะครับ กับ ดินขาวเรามีดินขาว เรียกว่าเกาลินเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นเซอร์โคเนียลองดู โอเคเซอร์โคเนีย ดินขาว จะทำได้หรือ ไม่และ มีอัตรา ส่วนเท่า ส่วนผสม เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็ได้ลักษณะนะครับ ตัวนี้ ลักษณะร่องนะครับ ทวนกันอีกทีขนาดของหน้า insert นะครับ เราได้แล้ว แล้วก็เหลือตัววัสดุโอเค ตอนนี้เขาก็แนะนำเรานะครับว่า ใส่มากสุดก็คือ อลูมินาใส่กลางก็คือเซอร์โคเนียนะครับ แล้วก็ใส่น้อยลงมาก็คือ ดินขาว ตัว 3 ตัวนี้เป็นวัสดุทนไฟทั้งสิ้นเผา ในอุณหภูมิสูงนะครับ 1,400 ถึง 1,600 โอเค ใช้ slip casting หรือการกดก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะช่วยออกแบบตาราง กราฟ การเผาที่ มีประสิทธิภาพ ลองดู สูงสุด ก็ เดี๋ยวถ้าเราทำสัดส่วนนี้ได้จากวัสดุ 3 ตัวแล้วสามารถเป็นไปได้เราก็จะ เอาวัสดุ 3 ตัวเนี่ยก็คืออลูมินาเซอร์โคเนียแล้วก็ตัวดินขาวตัวนี้นะครับ เอาไป ผสมช่างผสมแล้วก็ลองขึ้นรูปดู แล้วเดี๋ยวลองเผาตามตารางการเผาที่เขาออกแบบมา กราฟการเผานะครับ ตอนนี้เผาไปถึง 1,600 เลยทีเดียว แต่เตาเราน่าจะได้แค่ประมาณ 1,500 เดี๋ยวจะลองอยู่ที่ 1,500 โอเค ขึ้นเป็นกราฟปกตินะครับ ไม่ได้ นะครับ สามารถแล้วก็ลงเย็นปกติลงโอเค อันนี้เขาก็ออกแบบช่วงการเผามาสูงสุด เดี๋ยวเราขอกำหนด อุณหภูมิการเผา การเผาไม่เกิน ที่ 1,500 พอ โอเค คือเตาเราเผาได้ถึง 1,600 แต่ว่าตอนนี้ ก็ไม่อยากให้เผาเต็มประสิทธิภาพนะครับ เราเอาสัก 1,500 น่าจะพอแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ ลักษณะร่องขนาด หน้า insert เรื่องของวัสดุแล้วก็อุณหภูมิการเผาตาม ตัว วัสดุนะครับ ตัววัสดุที่ใช้ก็มีพวกอลูมินาเนี่ยทนความร้อนสูง ดินก็ทนความร้อนสูงนะครับ แต่ละตัว นะครับอันนี้เราก็ โอเคออกแบบมาใหม่นะครับ ไม่เกิน 1,500 นะครับ เป็น Optimize Firing Curve ที่ Max ที่ 1,500 ก็โอเค น่าจะโอเคแล้วนะครับ อันนี้เขาก็สรุปมาให้ก็เดี๋ยวให้สรุป แล้วก็อะไรนะ ลักษณะร่อง แล้วก็ขนาด แล้วก็วัสดุ โอเค เดี๋ยวพอแล้วเขา สรุปทั้ง 3 หัวข้อนี้หลักๆมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจบ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาต่อ EP ต่อไป เนื่องจากว่า โปรเจกต์นี้น่าจะ ยาวนานพอสมควรนะครับ กว่าจะได้ของจริงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ของการใช้ AI ช่วยในการรีวิวช่วยคิดแล้วก็ช่วยค้นนะครับ แล้วก็ช่วยออกแบบสร้างไอเดีย ในการที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ ครับ ช่อง Aidea Lab ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ